การตายเป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่ลึกซึ้งและหลีกเลี่ยงไม่ได้ในชีวิตมนุษย์เป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องเผชิญในสักวันหนึ่งหรืออย่างน้อยก็ต้องจัดการกับการสูญเสียคนที่เรารักในมุมมองของพุทธศาสนาการตายไม่ใช่สิ่งที่เราต้องหวาดกลัวหรือหลีกเลี่ยงแต่เป็นสิ่งที่ต้องเข้าใจและยอมรับว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของวัฏจักรชีวิตที่เรียกว่าสังสารวัฏตามคำสอนของพุทธศาสนาสังสารวัฏคือวัฏจักรที่ไม่สิ้นสุดของการเกิดการมีชีวิตการตายและการเกิดใหม่ซึ่งแทรกซึมอยู่ในชีวิตของสรรพสัตว์ทุกชนิดวัฏจักรนี้ถูกควบคุมโดยกรรมซึ่งเป เห็นแนวคิดพื้นฐานในพุทธศาสนาที่อธิบายว่าการกระทำความคิดและความตั้งใจของเราส่งผลต่อประสบการณ์ในอนาคตไม่เพียงแต่ในชีวิตนี้แต่รวมถึงในชีวิตที่ตามมาด้วย สำหรับชาวพุทธหลายคนการตายถือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็นธรรมชาติเป็นช่วงเวลาแห่งการเดินทางที่ช่วยให้เรายังคงก้าวเดินบนเส้นทางจิตวิญญาณอย่างไรก็ตามพุทธศาสนาไม่ได้บอกว่าการยอมรับการตายเป็นเรื่องง่ายหรือปราศจากความเจ็บปวดตรงกันข้ามมันถูกยอมรับว่าความเจ็บปวดและความเศร้าโศกเป็นอารมณ์ที่ลึกซึ้งและเป็นมนุษย์ แต่คำสอนของพุทธศาสนาสนับสนุนให้เราจัดการกับความรู้สึกเหล่านี้ด้วยมุมมองที่เต็มไปด้วยความเห็นอกเห็นใจและปัญญาซึ่งช่วยให้เราจัดการกับความทุกข์ได้ในรูปแบบที่ไม่รุนแรงเกินไป ในพุทธศาสนากล่าวว่าชีวิตและความตายไม่สามารถแยกออกจากกันได้และการเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับหนึ่งนั้นนำไปสู่การยอมรับอีกอย่างหนึ่งการปฏิบัติในเรื่องของความไม่เที่ยงหรือที่เรียกว่าอนิจจังเป็นหนึ่งในเสาหลักของปรัชญาพุทธศาสนาตั้งแต่คำสอนแรกของพระศากยโกมารภัจหรือพระพุทธเจ้าการไม่เที่ยงเป็นแนวคิดสำคัญที่เตือนให้ทุกคนรู้ว่าไม่มีสิ่งใดในโลกวัสดุที่เป็นนิรันดร์ซึ่งรวมถึงร่างกายความคิดและแม้แต่ความสัมพันธ์ที่เราสร้างขึ้นตลอดชีวิตความไม่เที่ยงสอนว่าประสบการณ์และการมีอยู่ทุกอย่างล้วนเป็น นอชั่วคราวและเมื่อเราเข้าใจความจริงนี้เราสามารถปล่อยวางจากความปรารถนาที่จะให้สิ่งต่างๆคงที่เสมอไปอย่างไรก็ตามการปล่อยวางนี้ไม่ได้หมายถึงการละทิ้งชีวิตแต่เป็นการยอมรับธรรมชาติที่แท้จริงของมัน ในบริบทของความเศร้าโศกการปฏิบัติในเรื่องความไม่เที่ยงอาจเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการยอมรับการสูญเสียโดยไม่มีการยึดติดเกินไปที่ทำให้ความทุกข์ยืดเยื้อความเจ็บปวดจากการสูญเสียเป็นสิ่งธรรมชาติและควรใช้ชีวิตด้วยความจริงใจแต่พุทธศาสนาเสนอว่าการยอมรับความไม่เที่ยงช่วยให้เราให้ความเจ็บปวดดำเนินไปตามเส้นทางของมัน โดยไม่พยายามต่อต้านเมื่อเรารู้ว่าความทุกข์เกิดจากการต่อต้านสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เราจะพบวิธีการต้อนรับสิ่งที่ชีวิตนำมาให้ด้วยความสงบมากขึ้น นอกจากนี้แนวคิดเรื่องอนัตตาก็ช่วยในการเข้าใจความตายอย่างลึกซึ้งอนัตตาสอนว่าไม่มีจิตวิญญาณหรือแก่นแท้ที่เป็นนิรันดร์ในสรรพสัตว์ใดแต่เป็นชุดของกระบวนการที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาแนวคิดนี้อาจฟังดูยากสำหรับผู้ที่เคยเห็นตัวตนเป็นสิ่งที่ตายตัวและไม่เปลี่ยนแปลงแต่ตามพุทธศาสนาชีวิตประกอบด้วยห้ากริกิสีรูปรู้สึกการรับรู้การสร้างความคิดและจิตสำนึกที่รวมตัวกันชั่วคราวเพื่อสร้างประสบการณ์ของเรา ดังนั้นในการตายองค์ประกอบเหล่านี้จะแยกจากกันและกลับไปยังจักรวาลในการไหลของพลังงานและการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องสำหรับผู้ที่ฝึกพุทธศาสนาวิสัยทัศน์นี้อาจช่วยลดความกลัวต่อความตายเนื่องจากไม่มีตัวตนที่เป็นนิรันดร์กำลังถูกทำลายแต่เพียงเป็นการเปลี่ยนแปลงสถานะ การปฏิบัติทางพุทธศาสนาทั่วไปในช่วงเวลาที่เศร้าโศกคือการทำสมาธิเมตตาหรือการทำสมาธิเพื่อความรักและความเมตตาซึ่งส่งความปรารถนาดีไปยังคนที่จากไป โดยหวังให้เขาได้พบกับความสงบและการเปลี่ยนแปลงที่ราบรื่นการปฏิบัตินี้ไม่เพียงช่วยให้ความสบายแก่ผู้ที่กำลังเศร้าโศกแต่ยังช่วยสร้างความเชื่อมโยงกับผู้เสียชีวิตทำให้การลาจากเป็นไปด้วยความรักและความเห็นอกเห็นใจการทำสมาธิเมตตาถือเป็นวิธีการที่ต่อเนื่องในการมอบความเมตตาแม้หลังจากความตายเพราะตามพุทธศาสนาความรักและความเมตตาเป็นพลังที่มีอำนาจเหนือกว่ากาลเวลาและอวกาศ อีกหนึ่งการปฏิบัติที่สำคัญคือการทำสมาธิเกี่ยวกับความตายหรือมรณสติ ในประเพณีพุทธศาสนาการสะท้อนถึงความตายไม่ใช่การทำกิจกรรมที่น่ากลัว แต่เป็นวิธีการที่ช่วยเตือนให้เราจดจำถึงธรรมชาติที่ไม่คงที่ของชีวิตการทำสมาธิเกี่ยวกับความตายช่วยให้ผู้ฝึกปฏิบัติพัฒนามุมมองที่สมดุลเกี่ยวกับความตายของตนเอง และของผู้อื่นส่งเสริมการปล่อยวางที่ดีต่อสุขภาพ และเน้นการใช้ชีวิตในขณะนี้เมื่อทำสมาธิเกี่ยวกับความตายผู้ฝึกจะได้รับการเตือนว่าแต่ละช่วงเวลาเป็นสิ่งมีค่า และไม่มีเวลาให้เสียไปกับความขมขื่นความโกรธหรือความปรารถนาที่ไม่สมจริงการปฏิบัตินี้ช่วยให้เราสามารถใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ โดยรู้ว่าทุกช่วงเวลาเป็นโอกาสสำหรับการเติบโตและการบรรลุจิตวิญญาณ ในพุทธศาสนายังเป็นที่นิยมในการจัดพิธี เพื่อระลึกถึงผู้เสียชีวิตพิธีเหล่านี้อาจแตกต่างกันไปในแต่ละประเพณีพุทธศาสนาแต่โดยทั่วไปจะมีการสวดมนต์การถวายและการร้องเพลงมันทราผู้ปฏิบัติเชื่อว่าการกระทำเหล่านี้สามารถเป็นประโยชน์ต่อพลังงานของผู้เสียชีวิตในการเกิดใหม่ครั้งต่อไป โดยสร้างบุญที่จะเป็นประโยชน์ต่อการเดินทางของเขา ในบางประเพณีเช่นพุทธศาสนาทิเบตเชื่อว่าช่วงเวลาหลังความตายเป็นช่วงเวลาที่เรียกว่าบาโดซึ่งจิตสำนึกของผู้เสียชีวิตจะผ่านประสบการณ์หลายๆอย่างก่อนที่จะเกิดใหม่ในช่วงเวลานี้ การสวดมนต์และพิธีกรรมที่ทำโดยครอบครัวและชุมชนถือเป็นวิธีการที่จะนำทางและปกป้องจิตสำนึกของผู้เสียชีวิตต่อช่วยให้เขาได้พบกับการเปลี่ยนแปลงที่สงบ คำสอนของพุทธศาสนายังเน้นความสำคัญของการปล่อยวางในกระบวนการเศร้าโศกพระพุทธเจ้าสอนว่าการยึดติดเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักของความทุกข์ของมนุษย์และเมื่อเรายึดติดกับคนที่เรารักในรูปแบบที่เห็นแก่ตัวเราอาจเพิ่มความเจ็บปวดของเราเองและทำให้การยอมรับความตายเป็นไปได้ยากการปล่อยวางไม่ใช่การไร้ความรู้สึกหรือการขาดความรักแต่หมายถึงการให้โอกาสผู้อื่นในชีวิตของเราและอนุญาตให้พวกเขาเดินทางไปยังที่ที่พวกเขาจะไปตามเส้นทางของพวกเขาเอง สุดท้ายการเข้าใจเรื่องของความตายตามแนวทางขององค์พุทธศาสนานำไปสู่การพัฒนาความเห็นอกเห็นใจและความรักที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไม่เพียงแต่ต่อผู้ที่จากไปแต่ยังต่อคนรอบข้างของเราด้วยการทำความเข้าใจถึงความไม่เที่ยงและความไร้ตัวตนเราอาจเรียนรู้ที่จะรับมือกับความทุกข์และการสูญเสียด้วยความรู้สึกที่ละเอียดอ่อนและสอร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับชีวิตที่เรายังมีอยู่การปฏิบัติเพื่อความรักและความเมตตานั้นไม่เพียงแต่ทำให้เรามีการยอมรับความจริงของการตายแต่ยังทำให้เราสามารถก้าวข้ามความเศร้าโศกเพื่อใช้ชีวิตอย่างเต็มที่และ ให้ความรักกับผู้อื่นอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ความเมตตาหรือการมีความกรุณาเป็นหนึ่งในคุณสมบัติพื้นฐานที่พระพุทธศาสนาสนับสนุนให้เราพัฒนาในช่วงเวลาที่เรากำลังเศร้าโศกความเมตตาในพระพุทธศาสนานั้นมากกว่าการเห็นอกเห็นใจมันคือความสามารถในการรู้สึกถึงความทุกข์ของผู้อื่นอย่างลึกซึ้งแต่ไม่ติดอยู่กับมันเพื่อไม่ให้จิตใจของเราแบกรับน้ำหนักที่มากเกินไปของความเจ็บปวดเมื่อเราสูญเสียใครสักคนเราจะรู้สึกถึงการขาดหายและความเจ็บปวดจากการสูญเสียและมันเป็นเรื่องปกติที่สิ่งนี้จะทำให้เราประสบความทุกข์อย่างไรก็ตามเมื่อเราฝึกฝนความเมตตาเราเรียนรู้ที่จะมองเห็นความทุกข์เป็นประสบการณ์ที่ทุกชีวิตร่วมแบ่งปันความเข้าใจนี้ช่วยบรรเทาน้ำหนักของการเศร้าโศกเพราะทำให้เรารู้ว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวความเจ็บปวดจากการสูญเสียเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงทุกชีวิตเข้าด้วยกันไม่ว่าจะเป็นความเชื่อวัฒนธรรมหรือสถานการณ์ชีวิตใดๆพระพุทธศาสนายังสอนให้เราฝึกฝนความกตัญญูในฐานะวิธีการจัดการกับความเศร้าโศกแทนที่จะมุ่งเน้นไปที่การขาดหายเราถูกกระตุ้นให้สะท้อนถึงความทรงจำที่ดีและบทเรียนที่เราได้เรียนรู้จากผู้ที่จากไป ประเภทของการสะท้อนนี้ช่วยให้เราปรับเปลี่ยนความเศร้าโศกให้กลายเป็นการเฉลิมฉลองทุกสิ่งที่บุคคลนั้นนำมาให้เราในชีวิตปล่อยให้ความกตัญญูเข้ามาแทนที่ความทุกข์และสร้างแรงบันดาลใจให้เรานึกถึงความทรงจำของผู้ที่จากไปการฝึกความกตัญญูไม่ปฏิเสธความเจ็บปวดแต่เสนอวิสัยทัศน์ที่สมดุลมากขึ้นซึ่งเราตระหนักถึงทั้งความโศกเศร้าจากการสูญเสียและความสุขจากความทรงจำ อีกแนวคิดที่สำคัญในพระพุทธศาสนาคือความสงบเสงี่ยมหรืออุปกิตาความสงบเสงี่ยมคือความสามารถในการรักษาจิตใจให้มีความสมดุลต่อความสูงต่ำความสุขและความทุกข์ความดีใจและความเศร้าในช่วงเวลาที่เรากำลังเสระโศกจิตใจและหัวใจของเราอาจถูกกระแทกด้วยคลื่นอารมณ์ที่รุนแรงซึ่งดูเหมือนจะพาเราไปการฝึกความสงบเสงี่ยมช่วยให้เราสังเกตเห็นอารมณ์เหล่านี้โดยไม่ถูกครอบงำจากมัน ทำให้พวกเขามาและเป็นเหมือนคลื่นในมหาสมุทรเมื่อเราเรียนรู้ที่จะจัดการกับอารมณ์เหล่านี้อย่างสงบเราจะได้รับความสามารถในการเดินเรือในความเศร้าโศกได้อย่างมีความสงบมากขึ้น โดยไม่ปล่อยให้การแกว่งของอารมณ์ทำให้เราสูญเสียสมดุล ในคำสอนของพระพุทธเจ้าความเศร้าโศกยังเป็นโอกาสในการสังเกตตัวเองและการพัฒนาทางจิตวิญญาณพระพุทธเจ้าสอนว่าเมื่อเราสังเกตเห็นความคิดและความรู้สึกของเราในช่วงเวลาที่เจ็บปวดเราสามารถระบุแหล่งที่มาของความทุกข์และเข้าใจได้ดีขึ้นว่าใจของเราตอบสนองต่อเหตุการณ์ที่ท้าทายอย่างไรการสังเกตนี้เป็นรูปแบบของการรู้จักตัวเองซึ่งสามารถเปิดเผยด้านลึกของความไม่มั่นคงของความกลัวและการยึดมั่นของเราเมื่อเราเฝ้าดูและตั้งคำถามกับความรู้สึกเหล่านี้เราจะตระหนักถึงความเข้าใจผิดและความคาดหวังที่ทำให้เกิดความทุกข์และเราสามารถ หารถทำงานเพื่อเอาชนะมันได้อย่างค่อยเป็นค่อยไปและสงบสุข นอกจากการปฏิบัติส่วนบุคคลแล้วพระพุทธศาสนายังให้คุณค่าแก่ความสำคัญของชุมชนหรือสังฆะในช่วงเวลาที่เศร้าโศกการสนับสนุนจากชุมชนชาวพุทธไม่ว่าจะเป็นผู้ปฏิบัติอื่นๆพระสงฆ์หรือเพื่อนผู้มีจิตวิญญาณสามารถเป็นแหล่งความสะดวกสบายและแนวทางช่วยแบ่งปันความเจ็บปวดกับผู้อื่นการเข้าร่วมในพิธีกรรมและพิธีกรรมฟังคำสอนเกี่ยวกับความตายและความไม่ถาวรเป็นวิธีการเสริมสร้างการปฏิบัติทางจิตวิญญาณของเราและเชื่อมต่อกับผู้คนที่เข้าใจความเปลี่ยนแปลงของชีวิตการสนับสนุนจากสังฆะช่วยเตือนให้เรารู้ว่าเราเป็นส่วนหน ของสิ่งที่ใหญ่กว่าและความเศร้าโศกแม้จะเป็นเรื่องส่วนบุคคลอย่างลึกซึ้งก็ยังเป็นประสบการณ์ที่แบ่งปันกันได้การฝึกการให้คุณงามความดีแก่ผู้ล่วงลับก็เป็นเรื่องปกติในพระพุทธศาสนาในหลายประเพณีเชื่อว่าการทำบุญหรือการปฏิบัติทางจิตวิญญาณในนามของผู้ที่จากไปจะสามารถช่วยให้พวกเขาในชาติต่อไปได้การให้คุณงามความดีนี้เป็นวิธีการแสดงความรักและความเคารพทำให้ความเสียโศกกลายเป็นพลังเชิงบวกการบริจาคอาหารให้วัดการฝึกสมาธิในความเงียบหรือการทำการกุศลเป็นวิธีการสะสมคุณงามความดีซึ่งตามความเชื่อของพระพุทธศาสนาสามารถโอนให้ผู้ล่วงลับได้ช่วยเหลือในการเดินทางของพวกเขาในลักษณะนี้ความเศร้าโศกไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงเรา แต่ยังส่งผลกระทบต่อผู้ที่จากไปสร้างความเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณที่ข้ามผ่านความตาย บ่อยครั้งเมื่อเราต้องเผชิญกับความตายของคนใกล้ตัวเราจะพบคำถามเกี่ยวกับการยึดมั่นในพระพุทธศาสนาการยึดมั่นถือเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักของความทุกข์เรายึดมั่นกับผู้คนที่เรารักและความคิดที่ว่าพวกเขาจะอยู่กับเราเสมออย่างไรก็ตามเมื่อเราต้องเผชิญกับความเป็นจริงของความตายเราจะรู้ว่าการยึดมั่นนี้สามารถเป็นแหล่งของความเจ็บปวดอย่างรุนแรงพระพุทธศาสนาไม่ขอให้เราไม่รักหรือไม่สนใจผู้อื่นตรงกันข้ามมันกระตุ้นให้เรารักอย่างลึกซึ้งแต่ด้วยความไม่ยึดมั่นให้แต่ละชีวิตเดินทางของตนเองความรักที่ไม่ยึดมั่นนั้นมี ความกรุณาและอ่อนโยนแต่ไม่ยึดติดไม่เรียกร้อง และไม่ทุกข์จากการจากไปเพราะมันเข้าใจถึงความไม่ถาวรและการเปลี่ยนแปลงของทุกสิ่ง การปฏิบัติทางพระพุทธศาสนานั้นเตือนให้เรารู้ว่าทุกช่วงเวลาของชีวิตมีค่าเพราะเราไม่รู้ว่าจะมีเวลานานแค่ไหนที่เราทุกคนจะมีอยู่คำสอนนี้ ซึ่งอาจดูเหมือนเข้มงวดจริงๆแล้วเป็นการเชิญชวนให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติ และมีความหมายเมื่อเราตระหนักถึงความเปราะบางของการมีชีวิตอยู่เราจะมีแนวโน้มที่จะสร้างความสงบความเมตตาและความสามัคคีในช่วงเวลาที่เศร้าโศกวิสัยทัศน์นี้เตือนให้เรารู้ถึงความสำคัญในการชื่นชมผู้ที่อยู่กับเราแสดงความรักความกตัญญูและสร้างคุณสมบัติที่สำคัญจริงๆเมื่อเราต้องเผชิญกับความตาย พระพุทธศาสนานำทางให้เรามีชีวิตอย่างมีสติและเชื่อมโยงที่ซึ่งการกระทำและคำพูดทุกอย่างมีความลึกซึ้งและมีเจตนา ในบางโรงเรียนของพระพุทธศาสนาเช่นพระพุทธศาสนาทิเบตจะมีการปฏิบัติที่ ที่มุ่งเน้นไปที่การส่งต่อสิ่งที่เรียกว่าการส่งต่อบุญหรือการให้คุณงามความดีแก่ผู้ที่จากไปการส่งต่อบุญนี้เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติทางจิตวิญญาณที่ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ทำเพื่อช่วยให้จิตวิญญาณขององค์ผู้ที่จากไปได้มีความสงบสุขและเดินทางไปสู่ชาติที่ดีการปฏิบัติแบบนี้มีความหมายเชิงลึกเพราะมันไม่เพียงแต่แสดงถึงความรักและความเคารพต่อผู้ที่จากไปแต่ยังช่วยให้เราจัดการกับความเศร้าโศกได้อย่างมีคุณค่าอีกด้วย การแสดงความเคารพและการทำบุญในวาระต่างๆเช่นในวันเกิดหรือวันครบรอบการเสียชีวิตยังสามารถช่วยเป็นเครื่องมือในการรักษาใจของเราในช่วงเวลาที่เศร้าโศกได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยการเชื่อมโยงกับการกระทำที่มีความหมายเหล่านี้เราสามารถปลูกฝังความรู้สึกของความหวังและการเชื่อมต่อกับสิ่งที่สำคัญในชีวิตไม่ว่าจะเป็นความรักความเมตตาหรือความสงบ พระพุทธศาสนาสอนให้เราเห็นว่าความเศร้าโศกเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตและการมีจิตใจที่เปิดกว้างและพร้อมที่จะเรียนรู้จากประสบการณ์นี้จะช่วยให้เราเติบโตในทางจิตวิญญาณการเปิดรับความจริงที่ว่าไม่มีอะไรเป็นนิรันดร์จะช่วยให้เราฝึกฝนการมีความสุขในทุกช่วงขณะของชีวิตแม้ว่าจะมีการสูญเสียเกิดขึ้นก็ตามสิ่งนี้ทำให้เราตระหนักถึงความงดงามของความสัมพันธ์ที่เรามีและช่วยให้เราใช้ชีวิตด้วยความหมายและคุณค่า ในที่สุดความเศร้าโศกนั้นไม่ได้เป็นเพียงประสบการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกท้อแท้แต่ยังเป็นโอกาสให้เราเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองและความสัมพันธ์ที่เรามีต่อผู้อื่นการฝึกความเมตตาความกตัญญูและความสงบเสงี่ยมในช่วงเวลาที่เศร้าโศกจะช่วยเปิดใจให้เราเห็นความเชื่อมโยงที่เราแชร์กับผู้อื่นและความจริงที่ว่าความรักสามารถอยู่ต่อไปได้แม้ในขณะที่เราต้องเผชิญกับการจากไปของพวกเขา เราสามารถนำความรักที่เราเคยมีมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับชีวิตของเราเองและผู้อื่นเป็นการเปลี่ยนความเศร้าโศกให้กลายเป็นแรงขับเคลื่อนที่นำเราไปสู่การเติบโตและการเข้าใจในความรักที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น Conform Comosnis Caminho de S E T K O O Luto S E Transform M Processo de Profundo Transform K O Pesol Tres de Pratica de Medita K O de Complexe O E de Greta de O Aprendimos E L da Com E do de Uma Forma K N O S E N R I Q U E C E I N O S Connect E N O S H D A Cres K K de Paso de Donis Caminho N O S E Proxima de D R S N C A D U S A K E Tenemente Intelligede E Todos O S Series E M Segundo E Perspective Badista Now E O F M Mosuma Transico para através de E X I S T N C I A S V C O N O S H D A Catawar Montanamento Mes Profundo Sobre A V D E A M O R T E F A Z E N D O N O S P C B Q U E Mesmon A W L T O I S T O P R O M E A Lembrança Honramos K Patirame O Menta Vivers U E Memoria Permitindo que suas licos E M Continuum A N O S K R De Origen Hesse K Todo S N O S S Temas M M Ciclo de Nascimento E M Aprendimos E Valores que Instante de V I D A A ma mes plinemen E A S mes compasivos como no es mesmos e como es otros. E o concluamos ese reflejo sobre como le da com o luto e a mahen a perspectiva bodhisattva. Somos convidados a ver o luto não apenas como modo a S U P O R T A D A mos como un proceso de aprendizado e de C O N E X O C J O C enfrentando a perda de mente corrito u simplesmente contemplando a nature de vida L E M B R E S E de que cada momento me permite para catawar a por sentir R por brecor a impermanencia e por viver com e complexo. E A S S I M A Honoda du Luto S E Transform M Caminho por a Lumoneco Onde cada lágrima e de comprense O E cada lembrança passo mes próximo de de K N S U N E M S de T M A M O R T E Predimos A A C E I T La Como Pa du Fluxo de V I D A Enriquecido Nosa Pratica E Nosa Capacidade de A M A R D S F O R M A Honramos O S K S E Forum Mos Tambom Vimos de Many Arapline E Content Permitindo que S U A Memory N O S Sins P A S A Melhower So de N O S Mesmos M K de Respereco E M K de To de Bonnet.